สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกัน
สวัสดีครับตอนนี้นะครับก็เป็นเช้าวันเสาร์นะครับของกิจกรรมของเรานะครับ ตอนนี้นะครับน้องๆเรียนก็มาครับครับที่เราได้ทำการตัดเล็บน้องครับก็คือเป็นการพัฒนาการเพื่ออะไรพฤติกรรมน้องนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง
หน้าแต่แล้วเธอก็ไม่มอง แล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเลงนิ้วมือลงบนเครื่องนั้น
ค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็เป็นฐาน การส่งเสริมรักการอ่านนะคะเราก็จะให้น้องๆอ่านหนังอ่านนิทานจากโปรเจคเตอร์แล้วก็จะมีการแสดงละครให้น้องๆดูค่ะ
มาอีกแล้ว เกี้ยโดนวัวขวิดมา
มองตามิใช่มองจอ
ดีครับน้องน้องคิดยังไงครับถึงได้มาค่ายนี้ครับ
ก็อยาก ร่วมทำความดี
สวัสดีค่ะวันนี้น้องมาค่ายครับชมรมของเด็กนะครับทำไมถึงมาค่ายครับ
อยากมา
อย่างอื่นอีกไหมครับน้อง
ว่างว่างว่าง
ว่างนะครับ
ให้ตาสีส้มสีก่อน
มีอย่างอื่นไหมครับน้อง
มากับเพื่อนค่ะ
โอเคเพื่อนบังคับมา
ไม่ได้บังคับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อท็อปครับ
อยู่คณะอะไรชั้นปีไหนครับ
วิศวะครับปีหนึ่งครับ
ทำไมถึงมาค่ายครับ
ไม่บอกเลย
โอเคครับตามฝากมาขอบคุณครับ
ไม่ใช่ครับ
ทำไมถึงมาค่ายครับ
อยากมา
กลับมาได้อะไรบ้างครับ
อะไรนะ
มาได้อะไรบ้างครับ
ก็ได้ช่วยพัฒนาโรงเรียนค่ะพัฒนาห้องสมุดเอาหนังสือมาให้น้อง
ๆครับมีอะไรฝากถึงใครอะไรไหมครับ
ก็ถ้ามีค่ายดีนี้ก็มากันนะคะ
ครับ
อ๋อตอนนี้กำลังใช้ เกียงครับเรียกตะเกียงครับ ขูดสีออกบางชั้นนะครับเพื่อจะได้ ทาได้ดีมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะขูดตรงไหนดี <laughs> บางทีขูดไม่ออกนะครับ ครับไปชมตรงส่วนอื่นนะครับ
Attention to the whole world. How much time on the phone are you spending? Think of all the precious moments you be missing.
มาแล้วพี่ดินครับพี่ดิน ตอนนี้กำลังทำอยู่ครับ ไก่โตเกียว เอาใส่เลยน้องใส่ไข่ใส่สักง่ายยังน้อง พอใส่ไข่ครับใส่ไข่กับใส่ได้นะ เฮ้ย อาตีอ่ะเจ้าข้าพ่อข้าข้าพ่อเจ้าเจ้าข้าพ่อข้าอย่างนี้ไปสู้กันเลย
ท่านที่ปรึกษาชมรมนะครับพี่ปอนะครับ โดยชุด เรียบร้อยนะครับมีชิดกันดำนะครับโดนแดดไม่ได้
ทำหมดแล้วเนี่ย
3 2 1สวัสดีครับนี่ผอ.ค่ายของเรานะครับผอ.ค่ายครับมีอะไรจะพูดบ้างครับ
เหนื่อยครับ
ยังไงต่อครับ
เดี๋ยวเพื่อเด็ก
ไอ้ยะ
เราทำไม่ได้ เราทำได้ เราทำได้
สร้างงานไม่สร้างภาพเลยครับ มีอะไรอีกไหมครับ
ใครเป็นบอกค่ายใครหน้าครับ ไม่เหนื่อยครับใช้อย่างเดียว
จนมันแทบจะทนไม่ไหว
ครับสวัสดีครับนะครับตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับของ เขาเรียกว่าพิธีหม้อข้าวหม้อแกงนะครับ ก็คือเราจะนะครับได้รับบริจาคนะครับหม้อข้าว1หม้อข้าวนะครับ1แกงนะครับจากชาวบ้าน1ครอบครัวนะครับที่มาในวันนี้นะครับ ก็ได้มาทำอาหารให้พวกเรานะครับแล้วก็ได้ร่วมกินอาหารกับพวกเรานะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของการตักข้าวนะครับ
ยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ว่าชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิต ของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้แต่ฉันยัง
ก็กำลังจะจบไปเนี่ยอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็รู้สึกว่า
มาแล้ว
ปกติไม่ใช่คนขี้ร้องนะคะ ก็บอกว่าแบบอยากจะบอกว่าคือ ดีใจที่ได้ก้าวเข้ามาอยู่มอแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ดีใจก็คือที่ภูมิใจที่สุดก็คือการที่ได้ก้าวเข้ามาทำงานในชมรมเพราะว่า จะทำให้เสร็จก่อนแล้วเรากะว่าพรุ่งนี้จะทำแค่ให้ผลหนังสือเข้าแล้วก็จะให้เรียบร้อยแค่นั้นก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วแต่ว่า
ผู้กล้าและแกร่ง
เธอ ร้อนแรงดุจแสงตะวัน เธอคือแสงแห่งความสุขสันต์ เธอร่าเริงและเบิกบาน มันเพียรขยันเพื่อสร้างชีวิต เธอสุขสีไม่มีทุกตรม อยากมีอนาคตสดใสรื่นรม เธอหวังเพียงเท่านั้นหรือ มองดูรอบกาย มองดูสังคม สังคมสมมเธอสุขอยู่ได้ อย่างไรเมื่อพ้องชนทุกยากลำเค็ญ จงเป็นดังดวงดาวที่พราวสว่าง นำหนทางเพื่อมวลชน เธอคือประกายไฟ ที่โหมกระหน่ำลามลุกไหม้ความทุกข์ทน มองดูรอบกาย มองดูสังคม เธอสุขอยู่ได้อย่างไรเมื่อพ้องชนทุกยากลำเค็ญ จงเป็นดังดวงดาวที่พราวสว่าง นำหนทางเพื่อมวลชน เธอคือประกายไฟที่โหมกระหน่ำลามลุกไหม้ความทุกข์ทน เธอคือประกายไฟที่โหมกระหน่ำลามลุกไหม้ความทุกข์ทน
เอาต่อไปลูกค่ายนะครับให้